ค่ะทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะ เราอยู่กันที่งานเลี้ยงปีใหม่ภายในนะคะ เราอยู่กันที่บ้านประกายทองวอเตอร์วิลล์คลองสิบกมสี่หนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดช่วงเย็นนะคะอ่ะมาดูทางโซนบ้านตัวอย่างกันบ้าง โซนนู้นก็จะเป็นโซนกินเลี้ยงนะคะ วันนี้เรามีกินเลี้ยงกันนะคะ นี่บรรยากาศ เผื่อท่านใดสนใจนะคะ อยากได้บ้านนะคะ โซนนี้นะคะ มาชมบ้านตัวอย่างนี้ นะคะ นะคะ ด้านใน เชิญค่ะ เข้ามานะคะ อันนี้ ด้านในบ้านนะคะ เราจะพามาชมบรรยากาศ มาดูห้อง Master Bedroom นะคะ นี่ นี่นะคะ ห้องแรก นี่ก็จะมีห้องน้ำ ในห้องนอนก็มีห้องน้ำเหมือนกันนะคะ และโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ นี่ สวยงาม โซนซิงค์ล้างจาน อ่า มาดูโซนห้องนอนทางฝั่งนี้กันบ้างนะคะ นี่ ฝั่งขวา นี่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟเนาะ แล้วก็จะมีห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็ห้องนอน ฝั่งซ้าย นี่ นี่นะคะ แล้วเราก็ไปดูห้องถัดไป นี่ผ่านห้องนะห้องนอนมาสามห้องแล้วนะ นี่ห้องที่สี่ นี่ ห้องนี้ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ สวยงาม กว้างขวาง นี่มีห้องน้ำในตัว จอดรถได้หลายคันเลยนะคะ เนี่ยสังเกต อันนี้มีรถยนต์จอดอยู่ข้างนอกสามคันแล้วก็มอเตอร์ไซค์สองที่จอดได้เยอะเลย เพดานสูงมากนะคะ ท่านใดอยากได้บ้านลักษณะสไตล์นี้นะคะ สไตล์นอร์ดิกนะคะ สนใจนะคะ ก็ติดต่อขอเยี่ยมชมบ้านได้ที่บ้านประกายทองวอเตอร์วิลล์คลองสิบ กมสี่หนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ